เอ้าอ่านแล้วเหรอ
อ่านแล้ว
เราจะมารีวิวชินจัง
มันคืออะไรคะ
น่ารัก
มันคือ
ทำอย่างนี้ได้ไหม
เอ เอส เอ็ม อาร์ มันคืออะไรเธอยังไม่บอกคนดูเลย
เออ มันคือช็อกโกบีแต่เป็นสีชมพูสตรอเบอรี่ เปิดไงอ่ะ
ที่รัก
จริงๆมันเปิดอย่างนี้ได้เลย
กดกดลงไป
อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม
ค่ะเขาขอโทษค่ะขอโทษค่ะคัดคัดค่ะ
นี่ค่ะ อู้
ไม่ไม่สนใจขนมแล้วสนใจสติกเกอร์
น่ารักไม่ไม่สนใจสติกเกอร์เป็นมันเป็น random ไหมน่ารักมากค่ะทุกคนตื่น ขนม แค่นี้เลยไม่มีอะไรกิน เฉย อะไรอะไรกิน
ยังกินก่อน
เป็นรูปดาว นี่ดู อุ้ยหอมด้วย
ลายอะไรอ่ะ
คือมันหอม
อ๋อไม่มีลาไม่มีไม่มีลา
ดาวไม่มีไม่มี ไม่มีลา อืม
อือหือ
อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยยังไม่กิน
อร่อย
อืม
อืม
อร่อยกว่าช็อกโกแลตอีกมั้ง
ใช่
วันนี้เราได้ของเล่นมาจากดอนกี้นะคะเลือกยากมากว่าแบบจะเล่นอะไรดีอันนี้ก็ซื้อซูชิมาลอง
ขอล็อกอันนี้ให้
เรามีตัวช่วยเป็น Google Translate นะคะ เพราะว่า อ่านข้างกล่องหลังกล่องไม่รู้เรื่องเป็นภาษาญี่ปุ่น
ไม่ใช่คงญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
เป็นคงไทย
เนี่ยค่ะแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้
กรรไกรมือ
ไม่เป็นไรค่ะ มีความสามารถ ที่จะแกะออกมาให้มันขาด อ๋อมีเขียงด้วย อันนี้คือเขียง
อ๋อ
ต้องแกะยังไงไม่ให้มันนี้
ทำไปด้วยกินไปด้วยได้นะคะสามารถ
วะ
กรรไกรมือ จบละ
แหก
ไหน
อันนี้อย่าทิ้งนะคะมันมีประโยชน์ตรงที่เราต้องปั้นสาหร่าย เห็นไหมนี่
อืมมีลายเหมือนด้วย น่ารักเนาะ
ใช่ใช่อันนี้คือเขียงนะคะเราจะปูปู
โคตร detail อ่ะ
ปูโต๊ะก่อนปูโต๊ะ
โคตร detail เลย
แหกไปแล้วหนึ่ง
ขาด
แหกไม่ได้หรอ เอ้าภาษาอะไร
คนใต้มั้ง
อะไรไม่ใช่คนใต้ เก็บไปก่อน
เป็นคนกรุงเทพ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้น่าจะเป็นสาหร่าย มีอุปกรณ์ก็คืออันนี้ที่บีบ
มันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย <laughs> ไม่ตกเธอมันตกมันอยู่ได้
อันนี้คือที่บีบปลาแซลมี่อน
อ๋อ น มันมี rice candy powder มันมีเขียงอยู่ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือที่บีบปลาแซลมอนบีบปลาแซลมอนเก็บไว้ก่อน ไข่ปลาแซลมอนบีบปลาแซลมอนอะไรวะขั้นตอนแรกนะคะเราต้องเติมน้ำลงไปเราต้องใส่ถุงในก่อนนี่ไงอันที่หนึ่ง
เติมน้ำลงในถาด
เติมน้ำลงไปในถาดหลุม
ให้เป็นหลุมกลมๆใส่ผงจากถุงสีน้ำเงิน
โอเคนี่คือผงสีน้ำเงิน
ผสมจนผงหมดแล้วจะแบ่งออกเป็นหกส่วน
แบ่งเป็นหกส่วนโอเคอันนี้อันนี้คือข้าวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในเลขหนึ่งตรงนี้ ไป
เย่
เริ่ม ใส่ไปก่อน
เอ เอส เอ็ม อาร์
สองอันสองสองน่าจะพอนะคะไปแกะ
ระวังนะ อืม
เก็บค่ะ
อืม
ใส่ลงไปแล้ว อุ้ยตื่นเต้นนะมันจะออกมาเป็นยังไงวะ
ขอให้ทานได้
อุ้ยน้ำพอเพราะว่าเนี่ยพอแหละ
เป็นข้าวใช่ไหมแบบ
ใช่ค่ะมันเป็นข้าว
ถ้าใส่ส่วนผสมไปใส่น้ำไปพอกับมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็มันบอกว่าให้ใส่ตรงเห็นไหมกลมๆเขาก็ใส่กลมๆที่ไปดูในวิดีโอมาเขาก็ทำแบบนี้หรือเปล่า
เริ่มเหมือนแล้วมันมันต้องเป็นข้าวปั้นใช่ไหม
ใช่อุ้ยหอมอ่ะ อุ้ย
อืม อืม
มันเป็นเจลาตินนะทุกคนมันมันกินได้
หอมเจียวใช่หอมเจียวใช่
ใครไม่กล้ากินก็ ก็กินค่ะเสียดาย
เขาไปสาไปซื้อมา รู้ปะนั่งรถ นั่งรถสองแถวไปอ่ะ เฉียดมากเลย
เชียร์อะไรเชียร์ตาย
ทุกวิ ทุกวินาทีคือนึกเลยตอนนั่งอ่ะทุกคือแบบทุกวินาทีอ่ะมีค่ามาก
นี่มันยังมีผงอยู่เลยไปเนี่ย
ๆมันต้องดูยังไงอ่ะว่ามันจะได้แล้ว
ก็คือคลุกให้ผงมันหมดอ่ะ คนคิดก็เก่งนะเอาจริงๆคนญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่เธอดูดิอันเล็กๆจิ๋วๆแล้วแบบมีหลายอันอะโดนัทบ้างล่ะ ไอศกรีมบ้างล่ะโอ้โหมีทุกอย่างเลยอะ
โอเคเรียบร้อยอุ้ยข้าวรู้สึกว่าเปียกๆนะคะรอบนี้
เขาใส่น้ำลงไปบ้าง
เมื่อชอบกินข้าวเปียกไหมคะ กินได้อยู่นะ
เป็นคนง่าย
งานกี่โมง
ๆง่าย เขาเป็นคนง่ายๆเขาเป็นคนง่ายเออมาเวอร์
โอเคค่ะ เราได้ข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือข้าวเห็นไหม อันที่สองทำไข่
ทำไข่กันเถอะ
เราต้องใส่ถุงสีเหลืองนี่ไง omelette candy powder เราต้องฉีกอันนี้ออกมาก่อน
ใช่ ใส่น้ำแข็งไปกับใส่ อือหือ
อ๋อนี่ไงมันมีเส้นอยู่ทุกคน มันมีเส้นอยู่ต้องใส่น้ำตามเส้นใช่ใช่
อ๋อนั่นไงใช่ไหม ตึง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 
คนผู้ช่วยทำอะไรบ้างคะเนี่ย
อย่างที่เขาเป็นกำลังใจดูอยู่นี่ไงเดี๋ยวช่วยคนมา
เดี๋ยวทำทูน่าแล้วกัน
คาเฟ่
<laughs> อะไร
แล้วเราจะบอกว่าเป็นซอยซอส
ให้เข้ากันก่อนอันนี้แล้วก็ทิ้งไว้
ใช่ค่ะสามนาที สามนาทีเนี่ย มันจะแข็ง
ไม่เป็นไรเราก็ทำอย่างอื่นก่อนไงให้มันแข็ง
คือพออ่ะเสร็จแล้วมันจะเป็นโรลแบบแข็งเงี้ยออกมาแล้วมันจะแบบ
ใช่ใช่มันจะแบบ
อ๋อพอเห็น
ออกมาเลย โอเคอันนี้ตาเธออ่ะลองทำทูน่าดู
ทูน่า อันนี้เหรอคะลายนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เทน้ำใส่ฝาก่อน
ต้องมีความอดทนตั้งแต่เทน้ำแล้วนะคะดี
เห็นเส้นไหม
เห็น
สรุปเทลงโดนข้าว
ข้าวเปียกกว่าเดิม
ข้าวแฉะกว่าเดิม ประมาณประมาณสองสองนิดนิดโอเค ไหนถุงทูน่า
อันนี้สี
โอเคสะบัดก่อน
สีชมพูมีกลิ่นปะ
กินเยลลี่ไง
อืมกลิ่นเยลลี่ไม่มีกลิ่นทูน่านะคะ ไม่ใช่เรียวทูน่า
อ่ะแล้วก็เอาช้อนคนค่ะ ใช่ นั่นแหละ
อ๋อ ก็สนุกดีนะ
จิบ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 
อืมหอมมากเลยหอมเป็นเยลลี่จริงๆนะ
โอเค
แล้วก็รอเซตเหรอ
ใช่แล้วก็แบบ
อ๋อเขาต้องดูใช่ไหมว่ามันแบบ
ใช้ได้แล้วค่ะ
powder มันได้ยัง
แล้วก็ปัดปัดให้มันแบบเรียบๆอ่ะ
โอ้โห detail เวอร์
เราเป็นเชฟนะคะ เชฟซูชิระดับหกดาว
หกดาวเลยไง มีห้าดาวนี้คือเกินมิชลินอีกนะ
หกดาว
ทำไมให้เชฟทำหลายนาทีอ่ะ ทูน่าเสร็จแล้วรอสามนาที
เรียบร้อยมาทำกาวกาวคืออะไร
อืม <laughs> เติมผงจากถุงดำลงไปแล้วผสมจนผงหมด
อันนี้ไง โอเค
เมื่อผสมแล้วให้แบ่งเป็นสองส่วนอ๋อแบ่งเป็นสองก้อนก่อนแล้วค่อยยืด
ใช่แล้วก็แบบใช่ก็ยืดแต่ละก้อนไง
อ๋อ ถ้าดูตามรูปนี้เราจะดู
ใช่ นั่นแหละ
มีทั้งหมด five step นะคะทุกคนนะ เพราะตอนนี้เราทำไปที่ step ที่สี่แล้ว
ซอสก่อน อุ้ย อุ้ย มันเป็นผงสีดำแล้วทุกคน
คือมันดูมีอะไรให้ทำดีนะ แบบถ้าทำแบบนี้มันรู้สึกว่าเออ มันก็แบบเป็นกิจกรรมที่แบบ
ซื้อกินแบบว่าไม่ตื่นเต้นต้องทำเอง
ไม่เอาไม่ทำ
อ่า โอเค นี่นะคะทุกคนขั้นตอนต่อไปเราจะใช้มือของเราเอง นี่คือเขียงนะดู
อ๋อ
อันนี้คือเขียงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะแบ่งแบ่งเป็นสองก้อน นี่เราแบ่งเป็นสองก้อน
ทำไงอะ
นี่ เดี๋ยวเขาทำให้ดู
เริ่มยากเริ่มเครียดแหละตอนนี้เครียดละ
<laughs> เครียดเพราะว่า
เครียดแล้วว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็น
เราต้องมีความอดทนนะคะ อดไม่อดทนเล่นไม่ได้นะคะ
ซึ่งเครียด
แล้วว่าขั้นตอนการที่ปั้นอันเนี้ยยากสุดแล้ว เพราะว่ามันเหนียวติดมือ โอเค เราจะตั้งไว้บนเขียงนะคะ นี่คือ <laughs> นี่คือสาหร่ายที่เราปั้นเมื่อกี้ แปะไว้ก่อน
Let's see. I will try.
อ๋อเขารู้แล้วทำยังไงให้มันเกลี่ยง่าย
อ๋อ like roll roll up.
ให้มันแบบ ใช่ roll up ล้างมือแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะ
อาจจะจับหน้าจับอะไรนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเรากินเรากินกันเองนะ
ไม่มีเชื้อโรค นี่ต้องถู
หรือกินหรือไม่กินก็ค่อยแบบ
นี่มันต้องถูอย่างนี้ เห็นปะนี่ก้อน ก็แบบแปะๆอย่างนี้นะคะ แล้วกดลงไป คือต่อไปช่องไหน
ใช่เติมน้ำในถาด
ช่อง A กับ
A และ B
B เหรอ A และ B
ใช่จนถึงระดับเส้นแนวนอน
โอเคอันนี้
เหมือนเดิมแล้วก็ใส่ผงจากถุงสีเขียวลงใน A ผงสีส้มลงใน B ไม่แคบอ๋อเออ A นี่ไง A B ง่ายเลย
คุณผู้ช่วยเชฟช่วยหน่อยค่ะ
เธออ่านนั่นน่ะมันทำไมงงอะอะไรหยดไหลสารอะไรอะ
คะ นี่ไง หยด หยดสารนี่คือหยดอันนี้
อ๋อมันมีผงหยด
ใช่ นี่ไง พอบีบปุ๊บใช่ไหม ก็เอาไปใส่ในนี่
เหมือนผสมเหรอ
ใช่ โอเค เอาไป โอเค
อันนั้นเหมือนไม่มีสีเลยอะใช่ไหมแต่อันนี้
ใช่ค่ะอันนั้นมันไม่มีสีมันเป็นแบบ
หอมเยล
ผงที่ทำปฏิกิริยาที่มันเป็นก้อนอะ
มันเหมือนเยลลี่อะไรสักอย่างที่เราเคยกินแน่นอนอะ
นี่เดี๋ยวเขาทำให้ดู เราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้อันนี้ บีบอันนี้ก่อนนะ แล้วก็จุ่มลงไป มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็หยดแบบนี้
กี่หยดอ่ะเธอรู้ได้เลยเหรอหยดหนึ่ง
นี่ไง มันจะเป็นก้อนเห็นไหม
อ๋อ อ๋อไข่ปลาอุ้ยอยากทำอ่ะ
ใช่ ได้เขาให้ทำ บีบ บีบ บีบก่อนแล้วก็จุ่มลงไป ไม่บีบ เธอ เธอบีบอันนั้นก่อน
อะไรนะ
บีบอันนี้ก่อน
มีอะไรอ๋อให้มันดูดขึ้น
บีบ บีบอย่างนี้ก่อน แล้วก็จุ่มลงไป
อ๋อ
เพื่อให้มันดูดลงมา บีบก่อนค่ะ เออ จุ่มลง
อ๋อ
บีบค้างไว้ค่ะ
จุ่ม บีบค้างไว้แล้วก็
ปล่อย
ไหนอ๋อเหนื่อยอ่ะ
อืม อันนี้คือผลประกอบการที่ได้นะคะ ส่วนนี้คือข้าวเราจะแบ่งเป็นสี่ส่วน แบ่งเป็นหกส่วน
เป็นส่วน
โอเค อันนี้ก่อน แบ่งเป็นครึ่งก่อน อุ้ยมันเหมือนดินน้ำมันเลยอะ เราจะตัดไข่ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ทูน่าครึ่งหนึ่งก้อนๆเหมือนปั้นซูชิอะทุกคน คือแบบ เราเป็นรับบทเป็นซูชิ
เป็นสี่เหลี่ยมเป็นอย่างนี้
นี่ กล้ากินหรือเปล่าขี้มือเชฟ
<laughs> นี่ นี่
นี่นะคะ ปั้นลงไปปุ๊บปุ๊บ เราห่อสาหร่ายก่อนดีกว่า
อยู่ตรงหน้าแล้วนะคะนี่สาหร่าย
นี่คือสาหร่าย เราจะใส่ก้อนที่แบบ คลิป
จะเหมือนหรือเปล่า
โอ๊ยพันไม่มิดค่ะ เราเปลี่ยนก้อนเลยก่อน โอ๊ยมันก็ห่อไม่มิดอยู่ดีอะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไร
นี่ขนาดมันยาวเราขนาดมันเท่ากันเลยนะกับในเนี้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ก็ได้อยู่ อย่า อย่าไปดูข้างหลังนี่ไม่สวยแล้ว ดูข้างหน้าพอ เดี๋ยวนี้พักไว้ก่อน
ได้
พักไว้ก่อน ชึบ อุ้ยแข็งจริงทุกคน
ดูดิ
ว้าว ดูดิ
ดูดิ
มีใส่ยังไงวะ
เอา
ข้าวไม่พอค่ะทุกคนช่วยด้วย แบ่งเป็นหกส่วน
เป็น
โอเค อันนี้ ไม่เป็นไร งั้นเราเอา
มันได้แค่สี่
เอาทูน่าครึ่งหนึ่งแล้วก็ไข่ครึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่อาจจะแค่โชว์แล้วกัน
นี่นี่ ปึ๊บ โปะลงไปค่ะเราจะเอาที่มันมีลาย นี่
น่าอีทมาก อันนี้ก็จะใหญ่ไปอีกตัวนะ
นี่นะคะเรียบร้อย
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ส่วนต่อไปสุดท้ายเราจะเอาไข่กุ้งนะคะ อันนี้ไข่กุ้ง
ตุ๊บ
อันนี้ อันนี้
โฟกัสไหมโอเค
ตัก ใส่เข้าไปตึ๊บ
น่ารักอ่ะอุ้ยมันมันนี่จริงๆอ่ะเนี่ย จะใส่จานได้เลย
มันเหมือนเลยอะ จะใส่ทีละนิดพอเดี๋ยวมันหกแล้วมันจะไม่น่ากินเอา
น่ากินอ่ะ เหมือนมาก It is real มาก so real ว้าว
เดี๋ยวเราจะมากินกัน
โอเค อ่ะ
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
ทาดา
ขอชิมในนี้ก่อน <laughs> ขอชิมไข่กุ้งก่อนเลยหนึ่ง
ไหนไหน ทุกคน
อืม
เป็นไงเยลลี่
เยลลี่ ชิม อร่อย
อืม
เธอจะเอาทูน่าหรือว่าอ๋อนี่
เขาเอาไข่หวานเขาชอบไข่หวาน
โอเค อิสตาลากิมัส ชิมก่อนกัดก่อน
ดูดูดู
อืม
หอมมากทำไมมันหอมอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคน
มันมี คิว อาร์ code translate
เยี่ยม เอาไปทานสเลดมาแล้วในนี้
เนี่ยค่ะ
หืม
มีภาษาไทยด้วย นี่ ตรงนี้ก็บอกวิธีทำ
นั่นน่ะเธอทำไมเธอดูแล้วเธอดูพิงดูหลายรอบมากแล้วนะ
นี่
จริงคอร์สโอมากาเสะจริงไปซื้อมาลองได้
ที่ดังกี้มีขายนะทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ดองกี้ทุกสาขา
หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่แล้ว
เธอ
เอาซอส
<laughs>
เขาว่าแล้วเมื่อกี้เขามองส่งซอสแล้ว
เออมันเอาไปล่าตรงไหนอ่ะ ไม่เป็นไรเขายังมีอยู่ มาดิ
แบบนึง
เติมอันที่หนึ่ง โอ้ยตายแล้วชีวิตนี้ขอร้อง
เติมอันที่หนึ่งเพราะว่าเอาข้าวขึ้นมาแล้วโอ้ยจะอ๋อนี่ไงเติมน้ำให้ถึงระดับขีดในเอ่อหลุมถาดวงรีแล้วก็เทเทผงสองซองสีน้ำตาลผสมให้เข้ากันได้น้ำลักษณะคล้ายซีอิ๊ว
ซีอิ๊วจิ้มปลาทูน่าไงยังเหลืออยู่กินได้
เอ้ ย โอ้ย เธอศึกษามาแบบไหนเนี่ย
แล้วกินจะกินจะหมดแล้ว
เธอศึกษามาแบบไหนเนี่ยเขาถอน เอาอีกแล้ว ทุกคนคะอย่าลืมนะคะ มันจะมีผงสีน้ำตาลนี้เป็นความผิดพลาดของเราเองเพราะว่า
แต่เราก็ไม่รู้อะว่ามันเอาไปจิ้มตรงไหน
ใช่มันคือ
โอ๊ยละลายหรือยัง
ลองชิมน้ำแล้วมันเป็นเยลลี่ด้วยป่ะเนี่ยอันเนี้ยหรือเป็นเป็นน้ำนะเพราะเพราะ
เป็นน้ำซอส
เพราะมันเป็นซอส อืม อันนี้ดูสีแต่เหมือนเลยอะแต่สีเหมือนค่ะ
ขอชิมก่อน
Not not bad but not good
No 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 I don't like it เลย
มาจะตักให้ดูกันหน่อยนี่นี่นี่
เป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย
แต่
เธอลองกินดู It tastes like เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว
ก็ซอสปะ
ไม่อร่อย อย่า
มันคือมันเปรี้ยวอย่างเดียวค่ะ มันเปรี้ยวอย่างเดียว
มา
เธอจิลองอ่ะอาจจะดีก็ได้
เอาเอาทูน่าจิ้ม
ลองดูลองดูอ่ะลองดูลองดู sorry เธอต้องกินทั้งคำอย่างนี้เลย
โอ้ยแล้ว โอ้โหแล้วเขาก็กะว่าจะจิ้มนิดเดียวอ่ะ
ไม่แต่เค็มกับไอ้นี่มันน่าจะ Is that good? No.
I don't like it
Okay.
I don't like
End end of this
จบแล้วค่ะ จบจบทุกคน
คือดีแล้วจริงๆไม่ต้องทำก็ได้ คือแบบเออโอเค แต่แบบถ้ามันมีมาก็ลองทำดูอะไรเงี้ยค่ะแต่แนะนำให้ให้มันให้จิ้มไหมหรือ
อืม ก็ ถ้าถ้าคนที่ชอบแบบเปรี้ยวๆออกแบบออกรสชาติหน่อยนิดนึงอ่ะมันคือแบบรสชาติมันจางมากเราไม่รู้ว่าแบบเราใส่น้ำถูกหรือเปล่าแต่ว่า
แต่คือเขาก็ให้มาแล้วอะเนาะเราก็ทำก็ได้แล้วก็ลอง
จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะคะแล้วแต่น้ำซอสแบบมันไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วแต่รสสัมผัสของแต่ละคนด้วย
แล้วแต่ โอเควันนี้จบไปแล้วหรือว่าเดี๋ยวอันเนี้ยค่อยเล่นเก็บไว้ก่อนโอเคจบคัด <laughs> ไปแยกย้าย